โม อมีนาเผยเคลียร์ใจกับอ๋อม อรรคพันธ์แล้วพร้อมกับตอกกลับหนุ่ม กรรชัยแบบนี้ค่ะ เรียกว่าสร้างความไม่พอใจให้กับใครหลาย ๆ คนเป็นอย่างมากค่ะสำหรับกรณีของโม อมีนาที่ออกมาเล่าอาการป่วยโรคมะเร็งของอ๋อม อรรคพันธ์ซึ่งหลายคนเล็งเห็นตรงกันว่ามันไม่เหมาะสมที่จะออกมาเล่าอาการป่วยของคนอื่นควรให้หนุ่มอ๋อมครอบครัวหรือญาติพี่น้องคนสนิทของหนุ่มอ๋อมออกมาพูดเองจะดีกว่าซึ่งด้านมดดำคชาภาและหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาตำหนิโม อมีนาเช่นกันค่ะซึ่งด้านคุณหนุ่ม กรรชัยนะคะได้บอกประมาณว่าถ้าออกมาพูดเรื่องอ๋อมแล้วที่บ้านเขาช็อกเกิดผลกระทบกับครอบครัวของเขาใครจะรับผิดชอบไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ควรออกมาพูดที่สำคัญยังอาจจะโดนฟ้องได้อีกด้วยค่ะเรียกว่าโดนตัวพ่อตัวแม่อย่างมดดำคชาภาและหนุ่ม กรรชัยเนี่ยออกมาตำหนิขนาดนี้นะคะด้านโม อมีนาค่ะก็ไม่รอช้านะคะออกมาชี้แจงในประเด็นดังกล่าวว่าไม่น่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเรื่องนี้ได้คุยกับอ๋อมแล้วเรียบร้อยคุยแล้วค่ะแต่ขอไม่ลงรายละเอียดแต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไรส่วนเรื่องที่พี่หนุ่มพูดจะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยให้เขาพูดไปแถมก่อนหน้านี้ค่ะยังมีแหล่งข่าวออกมาเผยว่าคนสนิทที่ได้คุยกับอ๋อมนะคะบอกประมาณว่าอ๋อมก็งงเหมือนกันที่โมเอาไปพูดไปเล่าหมดเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะเรียกว่าโม อมีนาค่ะโดนตำหนิโดนด่าเละเทะจนเกิดอาการนอยเลยทีเดียวนะคะซึ่งมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาตำหนิติเตือนด่าในอินสตาแกรมของสาวโมนี่เยอะมากค่ะสาวโมเองนะคะก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์ที่ระบุว่าคุณโมไม่น่าเอาเรื่องคุณอ๋อมมาพูดก่อนเรื่องการป่วยเป็นสิทธิของผู้ป่วยซึ่งด้านสาวโมค่ะก็บอกว่าคุณไม่เข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านะตอนนั้นหรอกค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะทั้งนี้ยังตอบกลับในคอมเมนต์ที่มีคนถามว่ามีสิทธิ์อะไรเอาเรื่องคนอื่นมาพูดสาวโมบอกว่าไม่ตอบก็โดนว่าตอบก็โดนว่าค่าเท่ากันค่ะไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกค่ะเพราะไม่ใช่พี่น้องเขาแท้ๆที่พูดเพียงเพราะว่านักข่าวถามเหมือนว่ารู้อยู่แล้วเพราะปกติก็ไม่ได้ตามข่าวอะไรขนาดนั้นค่ะพูดเพียงเพราะคิดว่ารู้อยู่แล้วและให้กำลังใจที่เหลือใครจะคิดยังไงก็ไม่สนใจค่ะเรารู้ว่าเราทำอะไรมีปัญหาอะไรอีกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็เผยความรู้สึกว่าได้ฟังมดดำพูดถึงตัวเองแล้วรู้สึกแย่แต่เข้มแข็งเพราะว่าเรารู้เจตนาเราดีคนอื่นช่างเขาค่ะสาวโม อมีนาบอกว่าเคลียร์ใจกับอ๋อม อรรคพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนพี่หนุ่ม กรรชัยจะพูดอะไรก็พูดไปเลยค่ะ